เป็นแฟนกับผู้เลิกกมีสซิได้มีแต่พวกงามงามเท่านั้นพูดนะโอู้ดไทยวิละพุ่ได้มีแต่พวงามๆามโอ้นางงามกามาเนาะนางงามกามางานผู้ไทยคืนทิ่ละลาวได้ได้เป็นนางงามเลยนะพุดนะต้องดูงาม,งามนะมดสมมติกำลังประเดี๋ยวไปเที่ยวบุญนมัสก,การพระธาตุอิงห่งเดอ้อ เจ้าหน้าที่เป็นการติดสติ๊กเกอร์รถขันละ30 0 0ิพกีบขันท่ารถจักรจักรดายบุญมีน้องอนงคน้องลิงน้องคำแม่น้องอนงในพอก่อนนำแล้วกัเอฟซีนมาแต่โคราชนะเป็นผู้ขับรถพาไปเที่ยวพามาเที่ยวมาน,นี่นะเคยหอดบุญา่านแล้วัลเลี้ยวขวาเข้ามาบั้เกยไนึงทะลุออกมาทางหลังปีบอลจอดรถเพ่นหลายรถหลายนะบอลฟ้ารถเยู่ทั้งพีเขาก็เลยบังคับให้มาทั้งพี ตำรวจเจราจรเพื่อาทำงานเต็มที่มานนี่นะตอนนี้ใบสองก็กว่าแล้วคนก็กำลังลังไลมากเพราะว่าเพิ่นเปิดงานชงใบใบนี่ทะลุมามองหลังเวทีนี่พอดีอันนี้บ้านเจ้าภาพเพิ่นเองเด้อบ้านไส้พ่นสิม มันใส่พ่นซิมแล้วเคยทานอีกห่างนี่เพินก็เตรียมเปิดงานคือเดียวอีกซะหน่อยนี่เพิ่นกับเปิดงานแล้วนี่น่าจะใบาสามก็กว่าคุณบอให้แดดอ่อนก็นี่บเบิ่งแน่พพอมีพี่น้องนะผู้สาวงามๆทั้งหมดอ,อันนี้นะํามาแต่บ้านใดนอนน่นอบ้านยังววานนี่นาะเอาเลยพู้ไทยบอนี่นาะพูดไทยมาแต่เลอร์เอาอัดสะพอนนี่นาะมอไอคาอัดสะพอนขึ้นแม่เป็นคนอันสะพอน พอได้ส่าอ๋อผู้ไทยมาแต่พระลานไส้นี่นะเมืองพระลานไส้นี่ยบ้านโค้ดไส้บ่มีผู้ไทยนะบ้านพิลาวะเนี่ยไปชื่อบ้านจำสมมือนี่รายยูเซเลอร์อาสพ่อนบ่หรือว่ายูเซเลอร์ดงน้ำโดนเออเพยุสวรรค์พี่ส่าเพื่อก็เลยจำซื้อบ้านพอตัวเองบ่ได้แล้วอยู่เมืองพระลานบ่ได้เออไปที้เมืองพะนันะสาวผู้ไทยงามๆนี่ว่าเจอตันนี้ ซุ้มนี้กับประเมนผู้ไทยบอผู้ไทยคือเดียวบอเออผู้ลาวซุมนี้นะค่ะคักค่ะพี่สาวร้ายบุญธาดิงห้างผู้สาวซื้อน้ำบ้างเนี่ยนะมีแต่ผู้งามงามแต่เมื่อศ์นี่นแม่ค้าก็ง,งาม นะมีแต่พวกงา,งๆามๆเต็มมัดจุมนี่มาแต่บ้านใดนอนี่นาะฮะอ๋ออยู่ในเมืองนี่สิจ้าอยู่ในนครใกล้ซ้อนนี่พอมีพี่น้องเอ้ยรเป็นี่ยเสาวในเมืองนด้ดน,อ,น,น,ดนอ,อยู่เลยเฟิ่นก็มาฟ้อนนะงามเต็มปล่อมได้ อ,อ่าไม่ดูงามๆแต่ม,มัดนี่มาแต่ใส่นออนี่นาะเอออยู่ในเมืองเท่นานั้นเพิ่นมาแต่นครใกล้ซ้อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจังพ่อนะมีแต่พวกงามๆแต่ม,มัดพูน้น่ะนะเป็นเต็มฟ้อนเนี่ยผู้กินอยู่กับมี่ฉันคน 你们。 เพิ่นเตียมฟ้อนกระบนใหญ่มาเนี้ยนะเมื่อเปิดงานท่าดีข้างว้าผู้จ้องงามงามที่พูดนะยีตะปูจบปูงามที่วัดพี่น้องเอ้ยา แต่แกงกออันนี้มาแต่แกงกอไม่แต่ผู้งามแตงเม็ดนี่อ๋อไม่พูดรอๆแตงเม็ดนี่นะอ๋อเด่นหอนขนาดพอมีพี่น้องเอ้ย สามงกก็กล้าพอดีฮ้อนโอ้มาโตมีเต้าอีนะมีฮอตเต้าฮอตแค่อันนี้เมืองสองขอน สอ่างร้านกีบกัมีได้ทุกคนเด้อเกี่ยมเด้อสางนกีบเนาะสบูลััวลอนนี้เก็บเงินให้่านลอยลอยล้านกีบอ่าเด้อเด้ลย้านกีบกับมีเนาะีเจ้าแสงเงียบแล้วา่ยนกันลเอา้งมอเออเอังเลยากู้่างเขีนีเป็นเมงใหญ่เมืองไซยาบุรีเด้อเด้อเนี่ยงามๆแต่มันสาวไซยะบุรี สาวเมืองไดน้อหนีเนาะเมืองไซบุรีบอก tôi ơn lại cái là con chị đó ơi nhắn mà cài tiếp cá nhân bố mất dù đấy này <laughs> khôngạ à, này กามาอ้าวมาทั้งม้อนเนาะเพิ่นก็มาพรเพิ่นก็ม่าจะดองเห็นเพื่อนนี่เด้อน่ะเมืองอัดสพรเท่ากาม่านี่น่ะงามเลีอัดสะพรอนฮน่ะโอ้ฮุน่ะน้องเพชรซ่านี่น้องน้ำเพชรแน่ปะาตัวฮุน่ะฮุน่ะอันนี้ตัวแทนเมืองอัดสพรอนนันี่เด้อ ผู้ให้เมืองอัสซ่าฟอนจูมาเอาอ๋อพูนาหนึ่งอ๋อกระปูแดงกามีพุ่นน่ะปูแดงเยอะเมืองอัสส่าฟอนจมาเอาอ้าเจ้าพุ่นน่ะโามาแต่เมืองอัสส่าฟทั้งเม็ดอันนี้กะมีฮอดกระบองเยอะน้ำพุ่นน่ะพุ หลายยางออนนิมเมอรอัสสะพรุมอเอาโอ้หต,ตัวแทนเมืองอัสสะพรเ<อ>ดเ้วนี่เดอ้อผู้สาวงามยุดสุ่มพ่นงามคุณนะ่นะต่อนะนะโดยเซโนเมืองอุทุมพรคุณน่ะคุณน่ะมีแต่ผู้จบผู้งามทั้งหมดโอ,อ้ใจหลายเด้อคุณน่ะพุณน่ะสบายดีขอบใจหลายโดยด หม่หาพันเดิมใหม่ตกลงกันเนาะคุณสาวเซนอลงมาเลยซิมฟีมีทั้งพูนทั้งพูนไปทั้งพูนได้เลยทางพีเซนเตอร์คนงามนะพเซนเตอร์แพงเลาขบวนมาเตาวิล่ะอันนี้ก็ะดาป่างามมาเล่สาวผูุไทยวิล่ะไม่ได้ทุกงานงามโอ้นั่งงามกามาเนาะนังงามกามางานผูดไทยคลื่อนที่ละเล่าได้ได้เป็นนา่งงามเลยนะพูนะ ก็จะลืมซื้อแล้วเระจะในเลอร์บุคุณนะหลายคนเต็มอยู่สาววิลางามๆทั้งหมดพุน่ะสาวผู้ไทยวิลาเดินนี่เดินสาวผู้ไทยวิลาทั้งหมดพุณน่ะบ้านบุ้งค่ำบ่มาแต่ผู้ค่ำบ่มีแต่ผู้คนนาทั้งหมด เคยไปทานน้องๆก็สงงานผู <th> ้ไทยคืน <s> ท <our> <th> ิ <s> <our> ้นตอนนี้เขาเมื่อยืนละประเดี๋ยวนั้งทาพุทธิ์ไปซิมมีเดอร์ไปซิมกันโอ้นรกการนต้อกจจะนี่สุมเพลนนี่อยู่ในเมืองเป็นสาวในเมืองนี่หน่าง้ามอะไรเนี่ยนอ่ะ ูซื้อบังก็ลามก็มีนะอ๋อตัีล้กระดาอันนี้พ่นะอ๋อบ้านงามๆเต็มเมดพ่นะพ่นาโอ้งามเด้อ โอ้สาวนครไกรสอนพ่อแม่พี่น้องเบิงเ้งแน่มีแต่ผู้ง,งามงามถึงวัดนะอ๋อ,อตรงเป็นแฟนกับผู้เลิกมีสสิได้มีแต่ผู้ง,งามงามถึงมัดผู้หนักโอ้ยผู้หนักอ๋อไม่แต่ผู้งามงามเบิ้งแน่กว่าผู้หนักพุ่หนักหนักอ๋อ,อ,อลอยแหง้งโทสแขวงสวรรค์นงคังคิดนี่มาโฮมโตเดียวอยู่นี่มัดมานี่ มันก็เลยล่ะไปดูงามๆถึงมลลัดยืดหูยืดหูยืดหูไปได้ฟังเล่าเดอ้อพุนะเพน่ะเะพราเป็นคนในเมืองเพิ่นลม,ม่ได้ไมีเ่ละอายก้องนะฮะดินกองได้เพิ่นละเพิ่นในเมืองด้สี่สิบพันนี่สาว,สาวทังใดนาะ,นะงามๆ<า>ถึงมดพุดนะเด้ออ๋อวงามถึงมดพุดนะ พูดงามทั้งดคุณ่ะโอ้ยน่ารักอ่ะว้ามีแต่พวกเป็นต่แพงทั้งหมดคุณอ่ะพุ่ยผู้พุ่ยสาวลายแห้ง ขใจขใ้าใจต้ตเก้ภาคเขนอาต้ี่ะเบบายยางให้เลือก้าลจะไ้ะข่าวมาเลยพี่้ามเลยดาปบีนางชิตากี้ิาตกีอี่เซตกีดักมหัศจะถึงดังด้วยแหวกามารถจนดังเลย แช่มาเทปก่า้ยณฑ์บนแห่ลายเมิร์มห่มเดียวมันก็เลยลายกว่าสีแล้วก็แห้งหาก็ฮอดบอหน,นาวเวทีอันนี้ก็ได้เป็นสีแสดงมวงนี้ละคอยสืดี อยู่เบิ้งจุดจบด้วนี่ตอนนี้เขากระทาแล้วพอมาน้ำลายค้นไปนนี่มาส่วนตวนะนัดขันสี่โมงครึ่งไปเจอกันอยู่รถเพิ่นขึ้นลรทาแล้วปนีฟ้าเมอร์ก่อน